บ้านฟ้า เปลี่ยนเป็นบ้านใหญ่มั้ง
ซ้ายบน <coughs> โอ้โห
ไม่ ใบพี่ ใบ
ไบรท์เดอะอีกแล้วเหรอ โอ้มัน stream ขายโปรเล่นโปรงั้นมันยังไม่แบนแล้วเราซื้อมาเล่นเราจะโดนแบนได้ไงวะมันไม่แบนหรอกเดี๋ยวเจอกูอะก่อน ซื้อไอดีสักสามร้อยเช่าโปรแล้วไปซัดกับพวกที่มันโปร stream อ่ะเดี๋ยวเจอกู แล้วเราก็เช่าแบบว่าราคาแพงหน่อยเก้าเก้าดอลอะไรเงี้ย
ทำไมถึงเป็นอย่างนี้อ่ะเกม
อาใบอ๋อเป็นอะไรวะไอยอน
เทียบไปดึงไหม
เพิ่งรู้
<laughs> จะรู้ว่า เห็นเป็นตัว
เดี๋ยวช่วยให้พี่
ซ้ายบน
เลย
ช่วยให้โจพี่ช่วยให้ข้างบน
ไม่มีไม่มีสาวขาวไม่มีสาวขาว
ครับครับผมไปปั่นซ้ายบนเอ้า
ไอ้
พี่แบงค์โดนอะไรอ่ะ
ไอจังหวะเผยเท่านั้นแหละโอ้โหตีเดียวต้องหัวแล้ว
แล้วมันก็เห็นกูอะไอยอนมันกำลังขึ้นมายอน อุรู
วิ่ง
แล้วกู โอ้ยยอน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 ไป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 
ให้ผมไปดึงปะพี่แบงค์
ต้อง
ย้อนดึงได้
มันดึงแล้วมันดึง
ต้อง
ย้อนดึงได้
แล้วมันดึงแล้ว
มันเอากูเปล่าวะ
รู้เรื่องพี่
อย่าให้มันกลับมาอย่าให้มันกลับมาพี่เอก
มันเอากูเปล่าวะยอนไม่รู้มันอยู่ไหน
ไม่รู้ไม่เห็น
มีแผ่นนี้มีแผ่นนี้แผ่นนี้
กูไม่ได้ยินเสียงหัวใจ
มันมาแล้ว
ย้อนตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ
มันจะเอาผม บอกเลยว่ายาวติดหนึ่งช็อต
อุ้ย
เครื่องแรงจ้าดหน้าไหลไปนู่นนะกลางแมปนู่นนะ มันไหลจากขวาบนลื่นไปกลางแมปนะพี่
แบงค์มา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 วิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยจากไหนจากไหน
พี่เอ้ย
มาฝั่งนี้
จากนู่นมันมาจากทางนู่น
ตรงนั้นทำอะไรกันเฮ้ย
เฮ้ยจะ
เรียบร้อย
โอ้โหมีแทงอยู่ปะโอเคโอเคโอเค
มีมีแทงมีแทงหลังมีแทงมีแทงมีแทง
มีแผ่นเดียวนะพี่ตรงนั้นอ่ะขยับไปมันคือ แอล ที
โชคดีพี่แบงค์
ขยับไปคือหายนะ
โชคโชคดีพี่
เจมสองโอ้ย
โอ้โหจะบล็อกให้บล็อกไม่ได้
ไม่อะไรไม่อะไรไม่อะไร ตรงนี้มีสองแผ่นสบายอยู่
ทำอะไรทีเดียวล้มแล้วนะ
เป็นตัวเลยสัตว์เป็นตัวเลยยอน
โอ
เออพุ่งวะเฮ้ย
้ย แล้วเขาพุ่งทำไมอ่ะ
เฮ้ย ก็ได้อยู่
อย่าแอคพี่เอกอย่าแอคจะได้หลบได้
กูไม่ได้แอค
โอ้หลบได้ทีเดียวแอคเลยว่างั้น
อุ้ยมุดลักกระแระ
กูก็ยกหน้าไงยอนกูยกหน้าอย่างตึงยอน
น่าเฉย
เอ้าไอ้เหี้ย
เออ
<laughs> หันหน้ามาเจอผ้ม
วู้ฮู วู้ฮู้
ยอมแบงค์ต้องไปจากตรงนี้แบงค์ต้องไปจากตรงนี้
อยู่กู อยู่กูอยู่กูยอนกูปั๊บ วู้ฮู้ฮู้
หายตัวก่อน
ยังไงยังไงยังไง ยังไง
วู้ฮู้ ยอนอยู่กับพี่น้องชา
ก็ไม่ได้เก่งก็เล่นบั๊กก็ไม่ได้เก่ง
ย กูไม่ได้เล่นบากไอยอนอย่างเงี้ยปากกูปาก
ชึบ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 ว้ายไม่มีเครื่อง
หิวให้โจหิวให้
อยู่ไหนพี่
นี่ไงนี่ไงทิ้งอะ
ผมแกะเก้าเก้าแล้วมันมาตีผม
ไปไอ้ยอนน้องกูโดน ไอ้ยอนกูโดนแล้วไอ้สัตว์กูโดนกูโดนยอนกูโดนกูโดนจริงกูโดนจริงกูโดนจริงไอ้ยอนไอ้ยอนกูโดนจริง
วิ่งมาล้ม มาขวาบนไปไหนไปไกลนังอะ
อยู่สายบนอยู่สายบนยอน เครื่องเครื่องใกล้เสร็จยังเครื่องใกล้เสร็จยังก่อนยอนเครื่องใกล้เสร็จยัง
โอ้โจไป โจไป
ยังยังไม่มีใครเริ่มปั่นเลยพี่ เดี๋ยวปั่นให้ครับขวาล่างขวากลาง
วู้ฮู้อยู่กูอยู่กูอยู่กู
พี่แบงค์ปั่นไหน
สายสายล่างสุดเลยแบบโล่งๆโจ้ง
โอเคพี่งั้นพี่ก็สู้ๆ
มาปุ๊บแบบโดนประหารเลยอะตรงเนี้ย
เฮ้ยเราวัวมีอยู่พี่
ไอ้ยอน ไอ้ยอนอีกูไอ้มึงเดินทำไมวะไอ้เหี้ยกูแตกแล้ว โอ้เอาไม่โดน โอ้โห ไอ้ยอนหนี
แมททึบแมททึบ แมทเท่ไม่มีไม่มีไม้ มันเจ็ดชิ่งนะห้าหกอันสุดท้ายอัน
ห้าหก
ติดพี่
สุดท้าย
เจ็ด
ติดติด
ห้าหกเจ็ดสวยยอนสวยห้าหกเจ็ดแปดเก้าสี่
หมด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 
พี่ยอนมีเหรอ
กู
ไม่มีไม่มีไม่มีตอนเสาไปเลยไปเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
เอ้า อ๋อพี่พี่มีถอนเสาเหรอ
โจตาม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 
พี่ตามได้เดี๋ยวพี่แบงค์เขาชิวอยู่
เอาชิวอยู่ <laughs> ฉันปัดให้เองไม่ต้องห่วง
ยังไง ยังไงยังไง
ว้าว เหี้ยโอ้ เหี้ย
เอ้า
ไอยอนมึงแม่งไอยอนมันไม่มีไฟฉายแต่ที่ไอปั่นแม่งมาวิ่งตามผมทำไมวะ
โหดมากเลยเฉย
เหี้ยเหลือเชื่อเลยจมสองเลยไอยอน
พี่เอกทำอะไรเนี่ย
วิ่งตามทำเหี้ยอะไรไม่มีหรอกไม่มีไฟฉายวิ่งตามทำไมใครสั่งการสอนให้มึงวิ่งตาม
มาเสาไหน
โอ้โหแถวนั้นแหละ
เฮ้ยเสาพี่เสา เอ้าเสาหาย
มีเสาหนึ่งมีเสาหนึ่งไอยอนมีเสาหนึ่ง
ฉันสามารถติดได้ไหม
บอกได้แค่นี้แหละไปแล้วไปคิวโจแล้ว
เอ้าแล้วมึงทำทำไมมึงจะทำทำไมยอนมึงจะทำทำไม ชิบหายมีมึงอย่าทำไปทำ
ดิ้นก็ไม่หลุด
สวยวิ่งมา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 
เฮ้ยมีล้มดูรุ่นด้วย มีอดีสบาลาฮีน
วิ่งมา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 
อันนี้สบาลาฮีน
สวย นอนไม้ดิสวย
สวยไปแล้ว
ปุ๊บพับเลยย้อนมัน
สวยสวย
ไอ้ยอนมันเอามึงไม่เอากู
อ้าวประตูล่างที่ว่าวีน
Harry Maguire.
ใครกดแม็กควายไว้ไอ้เหี้ย
หมดหมดหมดหน้ามัน
ออกได้ออกได้ออกได้ ว่าแต่เขามาทำไมวะเนี่ยตั้งไกล
มามาโจโจ เฮีย ประตูบ้านฟ้ายอนวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยไปละ
ได้เล่น ผมช่วยพี่นะพี่
ไม่ชอบไม่ต้องแล้วบังกูเอาให้อ่ะบังเจ๊กแค่นั้นแหละไอยอนมึงดู
ฟังเพลงอะไรวะ
บังเจ๊กอ้าวบังเจ๊กมึงดูมึงดูมึงมึงดูมึงดูชุดมันบังเจ๊ก แค่นั้นแหละ หวันวะ เล่นตั้งแต่เกมเปิดอะสองพันสิบหก ไม่เก้า ขวาล่าง ไปเหรอ
ใบพี่ใช่
ไปขวา
มาขอกลาง
เอาดี
ปั่นกลางแบบให้ เสาขาวเครื่องพี่บาร์บีคิว
อ่าไปหาพี่ไปหาพี่พี่
อ่ะ
เฮ้ยทอมมี่ฮิวเองได้ปะ
อ่ะอ่อนแดง
ๆไม่รู้ครับ
ทอมมี่ฮิวเองนะ
อืมอืม
อยู่พี่บ้านฟ้า ออฟ
โอ้ยเหี้ยสองเปิร์ละ
อยู่บ้านฟ้า
แอดออนแดงกับอะไรวะพี่
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่น่าใช่แหวนปะ
ไม่น่าใช่
โดนผมโดนตีธรรมดาเดี๋ยว ไม่รู้ว่ามีแหวนหรือเปล่า
โอ้ยเอาไอ้เหี้ยไหลหน้าลื่น
ลากไปสายกลางนะ
อ่าพี่ลากเลยพี่ เขาอ้อมตามพี่ไปอ่ะ อ่า พุ่งตามไปแล้ว
โหไม่น่าโดนช็อตนี้ ไม่เล่น เล่นไว้ก่อน
บ้านใหญ่ไปยังวะพี่
เสร็จแล้ว
เครื่อง
ไม่เห็นกูเมมจัดนะเงียบจัดนะ หน้าบึ้งตึงกันตอนไหน
เนื้อตึงตึง เฮีย
เอ้า
เกี่ยวตรงตู้อ่ะ
ได้พี่ เอ้าตู้นั้นเหรอ
ได้ไม่ทัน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 
เอ้า
ฝั่งขวาล่างนะตรงผม
โอ้ยยอนนั่งบูนกูเหลือเชื่อ เหลือเชื่อจริงๆ เดี๋ยวมาปั่นตรงนี้เร็วกูไม่มีแต้มปั่นเลยตรงนี้เลยตรงนี้เลย
แดงเขียว
เฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงเลยเก้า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 
แดงแดงแดงเขียวปะ
เอ้าไม่ทันแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
แดงเขียวปะแบบเจ็ดพุ่งชนปุ๊บรีสกิล
อืม แดงเขียวแล้วใส่กันตัน
ขอบคุณครับขอบคุณโดเนทห้าร้อยห้าสิบห้าจุดห้าห้าบาทขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
กูจบเลยโดนช็อตนี้
เปอร์ เปอร์ซิเกอร์ thank for donation คร
พี่ดึงัก็ได้พี่
บ ไปนะกลับไปนั่นน่ะสองคนอ่ะ
ไม่ไม่อยู่ผม สายบนเลยเหรอ
เดี๋ยวกูเปิดให้ประตูตัวนี้ยอน ประตูขวากลางอ่ะข้างๆบ้านใหญ่เดี๋ยวกูเปิดให้
โอ้โหไม่ทันว่ะ
ไอ้เสานี้เลยเสานี้เลยจีได้
ไม่ทันแล้ว
อีแล้วช่วยยังไงย้อน
ไม่ทันแล้วพี่
พี่ช่วยให้พี่
เดี๋ยวผมโดน
ไอ้นี้มันมีไว้ทำไมวะ
พี่เปิดประตูได้นะขวากลางเคียว
ไม่ได้พี่
ไปไอยอนไอยอนไป
กูแตกพี่กูแตก
ไอยอนไอยอนกูก็แตกไอหลอดกูก็แตกอะไรเงี้ยกูแตก
เอวเอวเอวพี่ต้องเอีว
กูจ่ายเด๋ยวกูต้องจ่ายเดี๋ยวกูต้องจ่ายยอน
โอเคพี่จ่ายนะ
เดี๋ยวกูต้องจ่าย ไอยอนเปิดเร็วๆหน่อยสิ จ่ายเลย ไอ้เหี้ย มันชิบหาย เฮ้ย
ปริยะ
เอ้า
แหวน อ่ะแล้วเขาจะไปพรุ่งนี้แล้วเขาไปพรุ่งต่อเหรอวะ โอ้เซตเนี้ยทุกคนที่ผมบอกไอ้เหี้ยถ้าอยู่ในมือคนที่เล่นเก่งๆนะโอ้จุกไม่ได้แล้วใส่การสตันมาอีกนะ
เมื่อกี้พี่บอกเขาเล่นไม่เก่งคนนี้
ล็อก
ไม่เก้าเอ่
มีล็อก
ออันหนึ่งนะ หนึ่งสองสาม ขวาบนสองเครื่องใกล้กันซ้ายบนเครื่องหนึ่ง
เราสามารถ
สาม เนิร์ดว่ะ
โอ้โห
น่าจะสามหนึ่งสาม
ไม่เปิดตู้จีนะ
กรี๊ดเลยว่ะ
อยู่บ้านใหญ่นะ มองผมมาซ้ายล่าง
การวิ่งมาขวาบนอ่ะ
ไล่ใครอ่ะ
อยู่อยู่บนอยู่บนอยู่กับพี่อยู่พี่
อ๋อโอเค เอาไม่ได้ขวาล่างเหรอ
บนล็อกบนล็อกเออมาเล็กขวาล่างเอ้ยไม่เอาอ่ะ
โอ้
เดินเจอน้องมันได้ยังไงวะ
อยากเห็นเล่นตั้นตู้ครับที่เหลืออะไรก็ได้
ปั่นซ้ายล่าง
ได้ครับขอบคุณโดเนทห้าสิบบาทครับแตงโพชั่นขอบคุณครับได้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 เดี๋ยวจัดให้ ขอบคุณครับขอบคุณครับจัดให้ครับ บ้านใหญ่ต้องปล่อยครับ
หาไม่เจอนะพี่
อุ้ยคมกิบ
โอ้
สวัสดีครับแบงค์ไปรอใกล้ๆไป ขาวขาวขาวไม่มีบาร์บี แถวบ้านใหญ่
มีตายากปะ
นี่พี่ไม่รู้จะกดโดนเปล่านะ
สวย
จ่ายแม่งเลยไอ้สัตว์
กันไปรอเทปอยู่อ่ะหาจังหวะล้มลงๆได้คุยตู้ได้อ่ะสเต็ปตรงสเต็ปตู้แต่น่าจะรู้มั้งสเต็ปตู้
งั้นผมมาปั่นขวาบนนะพี่
เอฟ ซีพี่เอกครับผมมมม
กลับขึ้นบ้านใหญ่นะ
ให้พี่แบงค์รอดีกว่า
กูยืนมองหน้าให้โดนทีหนึ่งด้วย กูยืนมองหน้าให้โดนทีหนึ่งด้วยเดี๋ยวเข้าตู้ให้เข้าตู้ให้เข้าตู้ให้เฮ้ยไม่ทันว่ะ
ได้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 
ช่วยก่อนช่วยช่วยช่วยแล้วฮิวเลยแบงค์ช่วยแล้วฮิวเลย บ้านใหญ่เยอะขอบคุณโดเนทเจ็ดสิบบาทขอบคุณครับ
ไอ้ซ้ายบน
ตัว
ขึ้นบ้านใหญ่ขึ้นบ้านใหญ่ขึ้นบ้านใหญ่ สวย
สวย
แบงค์ไปตามเครื่องนั้นไปตามเครื่องนู้นเลย เครื่องบนบ้านก็เยอะ
ไอ้เหี้ยเดินตีกูเลยไอ้สัตว์
เอาชัวร์เลยที่นี่
เอาพี่เอกเหรอ
มาดิ
สวยพี่
เอาเปล่า นี่ เอาเปล่า เอาหันหันแล้วมองไหมน้องเอาก็เข้ามา <laughs> เดี๋ยวเข้ามาน้อง
กลับว่ะ
ต้องต้องอยู่วงเก่านะ
ตรงศพผมอะศพกลางเสาอะ
ฝั่งนู้นน่าจะมีอีกเครื่องหนึ่ง
มีขวาบนมันขวาบนมันใหญ่แล้วก็
ซ้ายล่างสุดติดไปยังอะนอกจากเนิน
อยู่กับพี่อ่ะ
น่าจะเอาแบงค์
เย้เดินแบบว่า นี่ซาดาโกะหรือเปล่าครับ
เดิน เดินเอาชัวร์ไง
เอาชัวร์เข้าหน้าไปก่อนเอาชัวร์เข้าหน้าไปก่อนนิดๆหน่อยๆเองน้อง
<laughs>
สวนนี่ครับ
เฮ้ย <laughs> เฮ้ย
เอาชัวร์เข้าหน้าไปก่อนนะ ต้องมาแบงค์
เอาเลยพี่เอาเลยเอาเลยผมอพยพแล้วเรฟูจี
อะไรน้อง ฮะ ฮะ อะไรเขา โอ้โห
ไอ้มีไอ้
น้องเปลี่ยนเน็ตด่วนนะจ้า อะไรน้องเปลี่ยนเน็ตด่วนนะจ้าบนนะจ้า ตีอะไรน้องตีอะไรครับตีอะไรครับ อดีจะมาแล้วน้อง อะไรน้องเอาไปหนึ่งตู้นะจ๊ะโทษที
ติดได้
ติดเลยบ๊ายบายแล้วเจอกัน
ผม
ซ้ายบนซ้ายล่าง
ได้ครับ
จะเปิดสายล่างให้
ตรงไหนอะพี่
อยู่บ้านใหญ่ ที่เราวิ่งไปหาเราละสายบนอ่ะ
จูข้ามฟากทวีปเลยว่ะ
killer มันก็มีหัวใจ
ใจดำนะซ้ำไม่เอาทรงเลย <chuckles> ไปดูซิ เอเลี่ยน
เปิดจู้กี้